สวัสดีครับ หมอตีนะครับ นายแพทย์พิสุทธิ์ปิยกิรติกุลนะครับ จาก Dr. Story Clinic สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องถึงการป้องกันภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับ เนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ยเราเจอคนไข้ที่มีปัญหาเนี่ยอายุน้อยลงเรื่อยๆ หลายๆท่านเนี่ยอายุยังไม่ทัน 40 เลยก็เริ่มมีอาการแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการในการดูแลตัวเองก่อนที่ปัญหาเหล่านี้มันจะเกิดนะครับ อันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะครับ ความหมายก็คือไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยมีผลมากๆเนาะสำหรับคนที่ชีวิตประจำวันเนี่ยนอนน้อย พักผ่อนไม่พอ รวมถึง sedentary ก็คือวันๆเนี่ยนั่งเฉยๆเช่นมนุษย์ออฟฟิศหมอเนี่ยก็ใช่ ก็คือเนาะนั่งอยู่กับโต๊ะอย่างเดียว เลิกงานกลับบ้านไม่ได้ทำอะไรเป็นไม่ได้ออกกำลังกาย อย่างน้อยเนี่ยการเดินต่อเนื่องติดต่อกันนานอย่างน้อย 30 นาทีเนี่ยก็มีประโยชน์ มีการศึกษานะครับว่ามันช่วยลดโอกาสที่จะเกิดภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้ด้วยนะครับ อีกทางหนึ่งนะครับก็คือการพักผ่อนอย่างเพียงพอเนาะเพราะว่าเราก็จะเจอว่าบางคนเนี่ยนอนดึกมาก พักผ่อนไม่เพียงพอตื่นเช้าอีก หรือว่าบางคนก็ไปแอบงีบตอนกลางวันเอาอย่างเงี้ยครับพวกนี้จะเป็นไลฟ์สไตล์ที่ทำให้ฮอร์โมนของเราเนี่ยเพี้ยนง่ายร่วงไวนะครับเพราะว่านอกจากจะลดฮอร์โมนเพศแล้ว ร่างกายก็โทรมมันยังไปทำให้ฮอร์โมนต้านเครียดของเราเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้น สุดท้ายละการเลือกอาหารการกิน ถ้าเรากินอาหารหลากหลายเนาะแล้วก็ครบถ้วนดีอย่างเงี้ยครับร่างกายก็จะได้พวกวิตามินแร่ธาตุโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันในปริมาณที่เหมาะสม ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสมรรถภาพทางกายก็ดี สมรรถภาพทางเพศก็จะดีไม่หย่อนก่อนวัยอันควรนะครับ หากใครมีคำถามเนี่ยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทางข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ สวัสดีครับ